พบกับตำนานอันลือเลื่องของเหล่าเทพเจ้าและวิธีปฏิบัติอันทรงพลังให้ชีวิตของผู้ที่เคารพบูชาศรัทธา ประสบความสำเร็จอย่างน่าอัศจรรย์ใจ และก็บูชายังไงนะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง วันนี้จะเอ่ยถึงพระขันธกุมารนะคะ ซึ่งเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม ใครหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเคยได้ยินเท่าไหร่ ซึ่งพระองค์นะคะก็คือเป็น บุตรแห่งพระศิวะหรือพระอิศวรแล้วก็พระแม่อุมาเทวี พระแม่ปารวตีนั่นเอง ซึ่งเป็นน้องขององค์พระพิฆเนศที่คนทั่วโลกรู้จักกัน พระองค์ได้รับการแต่งตั้งเป็น หัวหน้ากองทัพบนสวรรค์ แล้วก็ปราบอสูร ที่รังควานบนสวงสวรรค์นั่นเอง ในบางคัมภีร์เรียกพระขันธกุมารในนามของยุทธลงค์มยุรอาจสิทธิเสน เรียกอีกนามว่าสิทธิเสนหรือขันธกุมาร มหาเสนามยุรเกต ซึ่งนามต่างๆเหล่านี้เรียกตามภาระแล้วก็หน้าที่แต่ละครั้งที่พระขันธกุมารมาเกี่ยวข้องกับ บทบาทนะคะ ก็คือเป็นเทพเจ้าแห่งสงครามนั่นเอง การสู้รบกับสิ่งไม่ดีอสูรอะไรประมาณนี้นะ ถ้าคนก็เหมือนปราบคนชั่วปราบมารประมาณนี้ พระขันธกุมารเป็นโอรสของพระแม่อุมาเทวีและพระศิวะ ซึ่งได้กำเนิดขึ้นหลังจาก ยิงบุตรพระสอนของกามเทพนั่นเอง เรื่องราวของพระศิวะและกามเทพ ครั้นเมื่อพระศิวะและก็พระแม่ผูกพันกันรักใคร่กันแล้วก็แต่งงานกัน ตามความ คาดหวังของบรรดาทวยเทพแล้ว พระแม่อุมาก็ให้กำเนิดโอรสองค์ที่สองก็คือพระขันธกุมารนี่เอง ต่อมาเมื่อทรงเจริญพระพรรษา ได้เพียงไม่กี่ขวบปีนักก็ได้ไปสังหาร ท้าวกาลสูรผู้สร้างความปั่นป่วนให้กับสวรรคโลก และก็สามารถปราบปรามได้สำเร็จได้อย่างเรียบร้อย และนี่คืออีกเหตุผลที่พระขันธกุมารเป็นที่เคารพนับถือในนามของเทพแห่งสงครามบนสวงสวรรค์ หรือการต่อสู้นั่นเอง รูปของพระขันธกุมารที่ปรากฏให้เห็นทั่วนั้นเป็นรูปของเทพบุตรที่มีความเยาว์วัยและก็งดงาม ปรากฏอยู่อยู่จะเป็นหนุ่มน้อยที่ยังไม่เป็นหนุ่มเต็มที่มากนัก และแต่ว่าจะเป็นเทพที่ ชำนาญในเรื่องของการศึกสงคราม พระขันธกุมารมีพระพักตร์ที่หมดจดงดงามใสสะอาดมากๆ มีพระวรกายนะคะ ก็คือมี ตัว องค์นะคะ เป็นสีขาวนวล มีหอกธนูและศรเป็นอาวุธประจำกายนะคะ มีนกยูงเป็นพาหนะ นกยูงนั้นมีนามว่า ปรวณี จากตำนานที่โด่งดังก็จะเป็นตอนที่พระขันธกุมารแข่งกับพระพิฆเนศเพื่อให้พระศิวะและพระแม่อุมานั้นจัดงานแต่งงานให้ แต่พระพิฆเนศมีปัญญาเฉียบแหลมกว่าจึงได้แต่งงานก่อน และในเวลาต่อมาพระขันธกุมารก็ได้แต่งงานเช่นเดียวกัน และทรงมีพระชนะพระชายาสององค์นะคะเท่ากับพระพิฆเนศนะก็มีสองมีชายาสององค์เลยนะ มีพระนามว่าพระแม่วาลัย แล้วก็พระแม่เดวาไนย เป็นนางฟ้าองค์หนึ่ง แล้วก็อีกองค์หนึ่งทรงเป็นมนุษย์ พระแม่ทั้งสองเป็นสัญลักษณ์ของกำลังใจอันแข็งแกร่งและการกระทำอันอาจหาญ เพราะว่าทรงมีจิตใจที่กล้าหาญ องอาจไม่ต่างจากพระสวามีก็คือพระขันธกุมาร พระขันธกุมารนี้เมื่อคราวถือกำเนิดมีพระพักตร์มีถึงหกพระพักตร์ พระพักตร์ทั้งหลายของพระองค์เป็นตัวแทนถึงความฉลาด แล้วก็พละกำลังความ ร่ำรวยชื่อเสียง แล้วก็ความเที่ยงธรรม แล้วก็เป็นพลังศักดิ์สิทธิ์ คนมักจะบูชาพระองค์เพื่อชัยชนะในการแข่งขันและให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อีกทั้งสามารถบันดาลให้โชคลาภอีกด้วย คาถาที่จะบูชาถึงองค์พระขันธกุมาร แล้วก็ อย่างที่บอกเลยใครที่มีศัตรูแล้วก็เพื่อเอาชนะศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามได้นั้น ให้ท่องคำว่าโอมศรีสรวรรณพยายะนะมหา โอมสกันทะเทวะชนะมาเร นังอนุรักขันตุ ทุติยัมปิสกันทะเวทะชนะวะมาเรนังอนุรักขันตุ ตติยัมปิสกันทะเทวะชนะมาเรนังอนุรักขันตุ พลังจิตเนรมิตได้ทุกสิ่ง เมื่อคุณเชื่อแล้วก็ศรัทธา แม้กระทั่งตัวตนคุณเอง ถ้าคุณเชื่อมั่นว่าคุณทำได้ คุณก็จะทำได้ ถ้าคุณคิดว่าคุณคือมหาเศรษฐี คุณก็จะเป็นมหาเศรษฐี ถ้าคุณคิดว่าคุณเป็น บุคคล ที่ งดงามสวยงาม คุณก็จะเป็นคนแบบนั้น ถ้าคิดว่าคุณเป็นแบบไหน คุณอยากได้ชีวิตแบบไหน คุณก็จงเป็นคนแบบนั้นนะคะ เป็นภาพที่สวยงาม เป็นจินตนาการนะคะ คนเราเกิดมา กับมายา แล้วก็โลกแห่งจินตนาการ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะจินตนาการสิ่งใดนะคะ ให้ พลังชีวิตเราให้คุ้มค่ากับการที่เกิดเป็นมนุษย์ เพราะฉะนั้นเราก็เลือกที่จะจินตนาการ แล้วก็เสพสมดึงดูดพลังงาน ที่ให้ชีวิตเราเจริญเติบโต จิตวิญญาณเราล่องลอยอยู่บน หิมะอยู่ท่ามกลางทุ่งลาเวนเดอร์ แล้วก็ท่ามกลาง ดอกไม้นานาพันธุ์ที่สวยงาม ขอให้ทุกคนพบความผาสุกในชีวิต พบความเจริญรุ่งเรืองอุดมสมบูรณ์ในชีวิต พบความ ความใดๆแล้วแต่ที่ทำให้ชีวิตจิตวิญญาณคุณนั้นเปี่ยมด้วยความสุขนะคะชั่วนิรันดร์กาล จิตนี้ติดตัวเราทุกภพทุกชาติทุกภูมิทุกมิติเพราะฉะนั้นอย่าลืมดูแลหัวใจตัวเองแล้วก็จิตวิญญาณร่างกายตัวเองให้ อุดมสมบูรณ์แข็งแรงเข้มแข็งแกร่งอยู่เสมอนะคะมีความสุขนะคะ ทุกวินาทีแล้วก็ทุกการ กระทำไม่ว่าจะทำสิ่งใดก็จงสำเร็จสำเร็จและก็สำเร็จแล้วก็มีชัยชนะใครมีศัตรูก็ขอให้แพ้พ่าย ให้องค์พระขันธกุมารอวยพรอวยชัยให้กับทุกคนนะคะขอบคุณและก็ขอบคุณขอบคุณอัมพิกา ริสตา ชา